เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Lineage2M นะครับ วันนี้มีคนถามบอกว่าอยากให้หมีชำแหละให้หน่อยวิธีการหาเงินบาทเกมนี้ แล้วก็วิธีการหาเพชรขาวหมีก็เลยรวบรวมมาให้หมดนะครับเผื่อใครจะทำก็จะหมีคงไม่ได้ทำเพราะว่าตอนนี้การทำเกมหมีก็10กว่าเกมแล้วอะมีแค่เล่นเกมวันหนึ่ง20 ชั่วโมงยังไม่ทันเลยนะ เพราะนั้นอันนี้หมีคงไม่ทำนะเผื่อใครจะทำก็แล้วแต่ละกันครับ จะเป็นสายฟรีก็ดี จะเป็นสายเติมน้อยก็ได้นะครับ หรือว่าคนที่อยากจะทำขายก็จิตศรัทธาแล้วแต่เพื่อนๆเลย เดี๋ยวเราขออนุญาตขึ้นก่อนเลยนะครับ วิธีขายเงินบาทอย่างแรกคือการรี ID หาของแดงครับ เห็นไหม ID get ยังไม่ได้ผูกยังไม่ได้โค้ดรับหาตัวนะครับ ก็จะมีในส่วนเซเวอร์ตามนี้เลยเห็นไหมนี่ no 6 เซเวอร์ T 400 บาทอะไรแบบนี้ เพราะว่าเพื่อนๆต้องไปเช็คเองอะว่าตอนนี้สุลต่านเขาอยู่เซฟไหนกันคนไทย เพื่อนๆก็ไปลงเซฟนั้นครับ เพราะว่าเซฟนั้นเนี่ยถ้าสุลต่านเยอะเพื่อนๆก็สามารถขายเพชรขาวเขาง่ายๆ เดี๋ยวมีจะบอกวิธีเดียวให้ด้วยง่ายๆเลย ไคซาโน11 เห็นไหมครับเซเวอร์ T3 690 บาท กอดอน07เซเวอร์ T3 สัตว์เลี้ยง120 นะครับ สามารถรับกลางได้เลย อันนี้หมีก็ขึ้นตัวอย่างให้ดูแล้วกันสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะหาวิธีแรกก็คือ การรี ID หา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คอสแดงคลาสแดงกับสัตว์เลี้ยงแดงนะวิธีรี ID ไปดูคลิปแรกหมีเลยครับหมีเคยทำทิ้งไว้แล้วมี เอาบอกไว้เลยวิธีรี ID 3วิธีนะครับ ลบเกม แล้วก็เข้ามาใหม่ มันก็จะกลายเป็น ID guest ใหม่ 1 2 ก็คือการไปโคลนคอมพิวเตอร์ จะโคลนกี่ ID ก็สามารถทำได้ครับ ต่อไปข้อที่ 3 ก็คือ 1 เมลต่อ 1 ID ตอนนี้มีแค่ 3 ID มีแค่นี้ครับ เลือกเอา ถ้าเอาง่ายๆก็น่าจะเป็นการโคลน ID แต่ก็ต้องไปทำในคอมนะครับ มีขึ้นให้ดูเลยนี่เห็นนะพระเอลขาวท็อปเกมครับ 2,000 บาทอยู่เซเวอร์คาน9นะ นี่คาน10เนี่ยครับเห็นไหมลองไปดูในบอร์ด วิธีการเช็คราคาของให้พิมพ์ชื่อเกมนะครับ Lineage2M จะเป็นเกมไหนต้องทำแบบนี้หมดพิมพ์ใน Facebook แค่นี้มันก็ขึ้นแล้วกลุ่มซื้อขายไทยแลนด์ลองเข้าไปดูเองแล้วกัน เรื่องขายของหมีไม่ยุ่งนะ ลองไปดูราคาตลาดเองได้นะครับ ต่อไปตอนนี้ขาย M ก็คือขายเพชรขาวตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ต้องบอกว่าสุลต่านอยู่เยอะที่สุดก็คือบาท 3 กับบาท 10 นะครับเผื่อใครจะไปเล่นก็สามารถลงตรงนี้ได้ ก็เห็นไหมครับ ตอนนี้คือ 1,000 เพชรขาวคือ 350 บาทเลยบ้างยอด 35,000 เห็นไหมครับ ก็เอาสรุปง่ายๆเลยก็คือ1,000 เพชรขาวเนี่ยเท่ากับ 350 บาทนั่นประมาณนี้ ทั้งบาท 3 กับบาท 10 นะครับ ก็ตอนนี้ก็รับกันอยู่ประมาณนี้แหละ 1,000 เพชรขาว 300 บาท 1,000 เพชรขาว 350 ก็ไปลองดูราคาเซฟตัวเองเล่นๆได้นะครับ อ่ะอันนี้จบไปในส่วน การขายเป็นบาทแล้วนะต่อไปคือการหาใช่ไหม อ่ะการหาเดี๋ยวมีขึ้นให้ดูก่อนแล้วนี่คืออะไรครับตำราหนังสือแดงนั่นเองซึ่งตอนนี้ถ้าเราไปดูราคาตลาดตอนนี้จะขายกันอยู่ที่ประมาณ 50,000 60,000 เลยครับจะเป็น skill อะไรตอนนี้ก็แพงแต่ว่าถ้าเป็นพระจะแพงสุดเพราะพระคนเล่นเยอะอันนี้หมีเล่นวิสานะวิสาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่คนเล่นน้อยแต่มันหมีว่าวิสามันก็ยิงแรงดีออกแต่คนอาจจะแบบไม่รู้ไงไม่เป็นไรก็เล่นได้นะครับ ต่อไปวิธีการหาขายเพชรขาวเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดตรงนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีการหานะครับก็ถ้าใครคิดว่าอยากจะเปิดตัวเยอะมันก็ได้เปรียบ ถ้าใครจะเปิดตัวเยอะก็สามารถทำได้อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับลงทะเบียนขายไหมครับเราหาของมาขายเลยแต่ว่าถ้าจะขายดีจริงๆตอนนี้มันคือตำราฟ้ากับตำราแดงครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของแดงเห็นนะนี่ของแดงจะอยู่ที่ 60,000 ครับแล้วก็นี่โหนี่ลูกแก้วแดงอยู่ที่ 20,000 นะครับวิธีการหาของสีฟ้าแล้วก็สีแดงพวกนี้หาจากอย่างไรใช่ไหมครับ กดซ้ายบนตรงแผนที่ก่อนเลย นี่ครับกดคำสั่งลูกขวาบนที่เป็นรูปกระโหลกเห็นไหมอันนี้คือบอสครับนี่เราสามารถไปตีได้เลยมันก็จะมีบอกเวลาอยู่แล้วตั้งแต่3 ทุ่มเห็นไหมครับก็ไปตี อันนี้มันคิด damage ยังไงไม่รู้นะหมีก็เคยไปตีแต่หมีไม่ได้ของนะครับก็พยายามตีให้ได้เนี่ยตามที่เขาบอกมา3 ทุ่มก็มา3 ทุ่มแล้วก็พยายามยิงนะครับถ้าโชคดีเพื่อนก็จะได้ของแดงครับมีคนได้หนังสือแดงกับลูกแก้วแดงหรือของแดงกับบอสตรงนี้เยอะนะก็อย่าลืมไปตีด้วยนะครับ ต่อไปวิธีที่2ถ้าอยากรวยใช่ไหมครับอยากรวยไม่ยากเลยทำอย่างไร เดี๋ยวมีกดตรงนี้ดีกว่าครับเข้าใจง่ายกว่าอ่ะกดซ้ายบนใหม่ครับดูแผนที่เลื่อนลงมาเลยครับ ถ้าเกิดสมมุติเป็นในส่วนหมู่บ้านแรกๆเนี่ยมันยังไม่ drop ของฟ้ากับของแดงไม่ค่อยโอเคครับกูดิโอเนี่ยตัดไปได้เลยครับต่อไปดีออนก็ถามว่ามีไหมเดี๋ยวมีดูแป๊บนึงแต่จะมีจำได้ว่ามันไม่มีนะ เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเป็นในส่วนกูดิออนยังไม่มีครับเพื่อนๆต้องลงไปอีกก็คือหมู่บ้านกีรันครับตั้งแต่กีรันเนี่ย drop หมดเลยตั้งแต่ของฟ้าของม่วงนะครับของฟ้าที่เขานิยมที่สุดก็คือถ้าเรามาแค่สวนเมนูซ่าตรงนี้มันจะ drop แค่ของฟ้าอยู่เลยเพื่อนๆลองดูเห็นไหมจะ drop ของฟ้าของเขียวเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆเลยมาตั้งแต่ระเบียงแห่งความตายครับกดได้เลยเห็นไหมจะมี drop ตั้งแต่ของม่วงยันของแดงขอ drop อะไรก็ได้แพงหมดครับอย่างอาวุธของใส่ตอนนี้ถ้าเป็นของแดงก็ราคาอยู่ที่ 20,000 เพชรฟ้านะครับเพชรขาวนะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกตำราแดงตอนนี้ก็ไปถึง 20,000 ถึง 60,000 เลยครับก็ลองไปหาดูก็คือสรุปก็คือพยายามทำตัวให้แข็งๆหน่อยครับให้บอทได้ตั้งแต่ระเบียงแห่งความตาย ทางเขาเนี่ยภูเขามังกรใช่ไหมครับนี่ได้แหวนเห็นไหมทุกอย่างแพงหมดครับขอเป็นของแดงเกมนี้คือแพงหมดนะเสื้อคลุมเสื้อผ้ายิ่งแพงลูกแก้วพระยิ่งแพงนะครับนี่ดาบคู่ก็พอมีคนเล่นอยู่นะ หุบเขามังกรแต่ว่าอย่างที่บอกพวกนี้ monster มันจะค่อนข้างรุมเราต้องทำตัวแน่นๆหน่อยนะครับนี่ ถ้าเกิดถามหมีก็เอาระเบียงแห่งความตายก็ได้ครับเอาเดี๋ยวหมีพาไปให้ดูแล้วกัน มีก็บอทอยู่แถวนี้แหละ ต่อไปเป็นส่วนการบอทนะครับหาของแดงใช่ไหมครับส่วนใหญ่เขาก็จะมาบอทระเบียงแห่งความตายเพราะว่าอย่างที่หมีบอกไงมัน drop ของม่วงของแดงบานเลยใช่ป่ะนี่แหละคือสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงมาปล่อยกัน 40-50 จอ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากหลุดก็มาบอทใน UgPhone ก็ได้ครับมันจะได้ไม่ต้องรอคิวอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ ถ้าเกิดสมมติตัวไม่แข็งส่วนใหญ่เขาเปิดตัวเด็กเขาก็จะเอามาไว้รวมกลุ่มกันอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่ามันไม่ต้องมานั่งดูแลไงแต่เดี๋ยวมีขออนุญาตไปแยกตีให้ดูแล้วกันครับ monster ค่อนข้างตึงอยู่นะ ถ้าเกิดเล่นแค่จอเดียวมีแนะนำให้แยกตีครับเพราะว่าเราจะได้แบบ ได้ของคนเดียวถ้าเกิดบางทีเราไปตีกับคนอื่นเนี่ยบางทีถ้าของแดง drop มันก็ต้องห่างคนที่ตีนะสมมติตีกัน5คนก็ลุ้นเอา เนี่ยมีก็แนะนำเนี่ยเห็นนะให้มาปล่อยอยู่คนเดียวก็ได้ครับเนี่ยแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยพยายามทำ def ให้สักประมาณ 67-70 ขึ้นไปครับมันก็จะโดนประมาณ 10-20 แค่นี้ก็สบายแล้ว อาชีพที่บอทง่ายสุดหาเงินบาทง่ายสุดก็คืออาชีพออกครับ ไม่ใช่ออกอย่างนั้นนะหมายถึงพระถือออกกับลูกแก้วอันนั้นน่ะง่ายสุดแล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆครับ 90% ที่หมีบอทเห็นบอทอ่ะลูกแก้วกับพระเนี่ย 90% นะครับประมาณนี้ หลังจากที่เพื่อนๆแบบอาจจะหาของแดงหาของฟ้ามาขายแล้วทำยังไงต่อใช่ไหมครับเพื่อนๆก็มาลงขายของเลยคือเกมนี้หลักๆคือหาเพชรขาวให้ได้เยอะๆแล้วก็ไปแลกกับเงินบาทถ้าเพื่อนๆอยากจะขายเงินบาทนะสมมติ drop อันนี้สมมติ drop หนังสือแดงอ่ะมีเอาหนังสือแดงไป drop แล้วใช่ไหมอ่ะขายได้60,000ใช่ไหมหมีก็ลงขายไปพอหมีได้เพชร60,000เสร็จหมีก็ไปลงขายในบอร์ดแค่นั้นเองครับสมมติอันนี้มีอยู่คาน7ก็หมีก็บอกว่าผมคือ <laughs> อยู่คาน7ครับผมขอขายเพชร 6,000 60,000 60,000เพชรโอ้โหรวยนะเนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่วะเดี๋ยวมีนับคำๆด้วยก่อนนะ ไม่ เคยคิดว่ามันได้เงินเยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย60,000ใช่ไหม60,000ก็โห1,000เพชร350 บาทฟินฟินเลยอะ รวยแน่ๆได้ประมาณเกือบ 20,000 กว่าประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆก็ลองทำแล้วกันแต่ถ้าเกิดสมมุติคนที่ เปิดบอทจำนวนเยอะได้โอกาสได้ของแดงก็สูงกว่าถูกไหมมันก็แน่นอนหมีเปิดตัวเดียวเขาเปิด20ตัวคนที่เปิด20ตัวเขามีโอกาสได้มากกว่า ต่อไปเป็นวิธีการส่งเพชรขาวนะครับสมมติเพื่อนๆอาจจะแบบปั๊ม ID ไป 3 4 40 ID หรือว่าจะส่งให้ลูกค้าใช้วิธีการเดียวกันนะครับ กดขวาบนนะครับเสร็จแล้วกดคำว่าตลาด แต่ว่าต้องอยู่เซฟเดียวกันด้วยนะครับลงทะเบียนขายนะอันนี้มีสมมติมีขายของแบบ สร้อยต่างหูแล้วกันนี่เกมนี้เราสามารถลงราคาเพชรฟ้าเองได้ครับเพราะว่าเราจะลงเท่าไหร่ก็ได้ถูกป่ะอย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะขายลูกค้าเขาอยากซื้อสัก1,000เพชรใช่ไหม ก็ให้ลูกค้าเขาตั้ง สมมุตินะลูกค้าตั้งเป็นต้มหูก็ได้ครับซื้อ10,000เพชรนะ มีก็ตั้งไปเลยครับศูนย์เห็นนะแค่ได้ลงทะเบียนของมันก็จะไปอยู่ในตลาดครับแต่ถามว่ามีคนซื้อไหมมันไม่มีคนซื้ออยู่แล้วเพราะราคามันเวอร์ไปถูกปะนี่ไงเห็นนะต่างหูการคุ้มครองเราก็สามารถที่จะ ให้ลูกค้าเนี่ยตั้งถูกไหมแล้วคนขายก็เป็นคนดึง 10,000 เพชรใช่ไหมครับ 10,000 เพชรเนี่ยลูกค้าก็จะได้ถูกไหมหรือว่าจะเป็นในส่วน ID รอง ID หลักก็ ID หลักก็ลงขายของแบบนี้ ID รองก็ไปหาเพชรขาวมาถูกป่ะ หาเพชรขาวเท่าไหร่ ID หลักก็ตั้งครับตั้งขายต้มหูเอาสมมติ ID รองมี 3,000 เพชรขาวใช่ไหม ID หลักก็ตั้งอะไรขาย 3,000 แล้วก็ให้ ID รองดึงเพชรก็จะเข้าไปที่ตัวหลักอ่ะอันนี้มีพูดเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยครับวิธีการหาเงินบาทหาของแดงหาของฟ้าหาทุกอย่างนะครับเพื่อนๆก็ลองปรับไปใช้ดูอ่ะของแดงมีเพิ่มอีกนะมีลืมบอกไปนี่ ของแดงมีหาจากนี่ครับนี่หอคอยคูมาแต่ว่าต้องไปมันจะมีหนังสือตำราม่วงมีตำราแดงด้วยครับแต่ว่าตั้งแต่ชั้น 11 ขึ้นไปอาจต้องทำตัว แต่จริงๆเปิดประมาณชั้น 7 ก็ได้ครับชั้น 7 ก็ได้ตำราม่วงกับตำราฟ้าอยู่แต่ว่าถ้าเอาสบายแบบเป็นบอทใช่ไหมไม่ต้องมาดูแลก็บอทที่เนี่ยแหละครับบอททิ้งไปเลยดีที่สุดแล้วไม่ต้องมานั่งดูบ่อยแล้วก็ไปเน้นเปิดจำนวนเอา อ่ะแค่นี้ครับก็ขอให้คนหาเงินบาทอย่างมีความสุขเผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับเริ่มไปตัวหมีมันวิ่งไปอย่างไรวะนั่นอ่ะมันมีตั้งเยอะมันไม่ตี เนี่ยตรงนี้ตีดิ โอ้นั่นแหละ อ่ะต่อไปนะครับเผื่อใครอยากจะใช้ UgPhone นะครับแบบว่าไปเปิดที่อื่นแล้วมันหลุดขึ้นมารอคิวนานๆใช่ไหมเปิดทิ้งได้เลยก็วิธีการใช้งานก็กดออกมาครับเนี่ย อ่ะพอเรากดออกมาเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการใช้งานก็คือให้เพื่อนๆกดที่ดาวน์โหลด Game Center เลยครับอันนี้ดาวน์โหลดใต้คลิปหมีได้สำหรับคนอยากใช้ UgPhone นะครับ เลื่อนลงมาเสร็จแล้วก็เพื่อนๆทำไงต่อครับก็ดาวน์โหลด Lineage 2 เลยแค่นั้นเองครับ วิธีการใช้งาน ก็พอเราโหลดเสร็จแล้วก็กดเข้าเกมไปเลยครับ วิธีการใช้งานคือให้เพื่อนๆดูยาตรงซ้ายล่างก่อนเลยครับเปิดเห็นนะยาแดงอ่ะเพื่อนๆซื้อตุนไปก่อนเลยแล้วก็กด auto hunt ครับจะปล่อยตรงไหนก็ปล่อยตรงนั้นเสร็จแล้วกดไงครับปุ่มเขียว เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดตรงซ้ายบนข้างคาวโพนแค่นี้ครับมันจะทำงานของมัน24ชั่วโมงตอนนี้มีเปิด UgPhone แค่วันละ9บาทเท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดเป็น SVIP เนี่ยจะแค่วันละ20กว่าบาทเท่านั้นแต่ว่าสเปคเครื่องสูงครับเนี่ยอย่างของหมีเนี่ยหมีใช้ MVP ก็คือไม่ lag เลยเปิด24ชั่วโมงได้เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันมันอยู่ที่ราคาถ้าราคาถูก9บาทอย่างUVIP มันก็มี lag ครับแต่ถ้า MVP นี่ไม่ lag แต่ว่าจะแพงกว่านิดนึง อ่ะอันนี้ก็เอาใจช่วยผู้เล่นแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะหาบาทขายอยากหาเพชรขาวนะครับก็ขอให้คนโชคดีแล้วกันนะครับ